อ่านะครับวันนี้ก็มาแชร์วิธีการเข้าคู่พวกปลาช่อนกั้งอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ ได้ผลดีนะครับ คือการ เทียบระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับแบ่งฝั่งกัน อ่าอย่างตรงนี้คือฝั่งตัวเมียนะครับ ตรงนี้ตัวผู้ แต่ว่าในเนี้ยคือบุญเนียเนี่ย มันเข้าคู่แล้วคือมันเลือกคู่นี้นะครับ ผมมีตัวผู้สองตัวก็เลยเอาเอาตัวผู้แต่ละตัวสลับฝั่งหากันนะครับ สุดท้ายมันตัวเมียมันเลือกตัวผู้ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าพาราลิสหรือทูบูที่เราเรียกกันนะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ Red Mosaic นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียค่อนข้างที่จะเข้าคู่กันยากนะดุมากเลย แล้วก็ฟันคมมากกัดกันทีนี่เกล็ดหลุดหมดเลยนะก็เลยต้องกั้นช่องแบบนี้นะครับ อ่าหรือใครจะกั้นช่องไว้แบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่าแบบเนี้ย อ่ายังไงเวลาตะไคร่มันขึ้นนะมัน มันไม่ค่อยจะเห็นกันนะครับ อ่าวิธีนี้มันก็จะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ ก็คือเอาอะคริลิกมาใส่ในตู้เพาะเลยนะครับ มันก็จะชินตู้ไปทั้งสองตัวเลยนะครับ ไม่ต้องมาจับขึ้นทีละตัวทีละตัวเหมือนแต่ก่อนนะครับ นี่ นี่ก็เป็นอะคริลิกสองมิลนะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลย ก็เอามาแชร์ให้กันดูนะครับ